9 10 บาทนี่ผมเอาขึ้น100
500เนี่ย500 9,000
โอ้วิธีทอนเงินผู้เฒ่าเนาะวิธีทอนเงินคนไหนห้อย
9,900
9,900เอาไปอีก500เอาอันนี้ขึ้นมา
เออ
โอ้ยได้ยังล่ะ
แล้วสั้นที่ว่า
นับว่าเดี๋ยวถูกต้องมาเนี่ย
มันแน่
คนนับเบิ่งหลายแล้วนับได้
มันจะไปมันถึงต้อง
สวัสดีครับ
ผมบุ้งวันที่เท่าไหร่วันนี้ครับ
คือวันที่6ครับ
6
วันที่6ครับ
6 เดือน
เดือนตุลาครับ
โอ้ตุลาแล้วเนาะผมบุ้งมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่
มาหนองขามครับ
หนองขามคอนสวรรค์ชัยภูมิเนาะเพิ่นมีอันนี้ตลาดเก่าแก่มีวันจันทร์มื้อเดียวเลยครับเด้ออีกตลาดหนึงเพิ่นมีอยู่2มื้อวันจันทร์กับวันพฤหัสผมบุ้งได้อย่างหมามื้อน่ะ
ผมได้หัวโลมาตัวนึง
นี่บ่
ครับ
เป็นหัวสาวสิคุณพ่อ
หัวสาวครับ
โอ้หัวโล้นยังดีแล้วเนี่ย
ครับครับ
เขาท่านขึ้นหรือยังพ่อบุ้ง
ตอนนี้เขาก็ว่าเพิ่นต้องขึ้นหรอก
130พอได้ยินเนาะเป็นหนังขาว
เป็นหนังขาว
เท่าไหร่พ่อบุ้งเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ผมขายเพิ่นแล้วครับ
อ๋อเตี้ย
3,000ครับ
ตอนซื้อมาเท่าไหร่ตอนเปิดเท่าไหร่
เปิด 4,000
เปิด 4,000
ครับ
4,000ที่ซื้อถึง 4,000
อ๋อมีต้นอยู่
แล้ว
เลี้ยงตัวนั้น
ตอนได้เด้
ต้น
ตอนได้เด้
ตอนได้ 3,000
ตัวเนี้ย
ครับ
เอาจะซื้อมา 4,000 จะขาย 3,000
บอกผมเปิดไว้ห้องไว้ 4,000
ต่อขาย
ขายได้ 3,000 ได้เงิน 300
กำไร 300
ครับ
โอ้กำไร 300แท้บ่พ่อบุ้ง
แค่ด้วยครับ
เอาเบอร์มาอยู่บ้านมีอีกบ่หัว
ฮะ
อยู่บ้านมีหัวอีกบ่
บ่มีครับเบิดแล้วที่ไปบ่ใหญ่บืนครับ
โอ้เอาขอเบอร์ไว้ก่อนนะ
0810251400
คือหมานแต่ละมื้อน่ะ
หมานสิ300อ่ะ
พอดีมาเจอห้อยคิดเสียคิดมาจากแก้งสนามนางบัดนี้ยังมื้อเช้าได้เสียเด้อเท่าไหร่ได้เดี๋ยวมาได้มื้อไหนครับ
ได้แม่สาวมาครับเนี่ย
โอ้หัวโล้นยังดีพุ่นนี่แม่
หัวโล้นครับหัวโล้นครับผม
สีก็งามในความยาวอยู่เนาะ
ในความยาวความสูง
ก็ที่ประมาณ ปีเท่าไหร่เนาะน่ะเสีย
เอ้าที่พร้อมผสมแล้วครับเนี่ย
เนี่ย
18 19 เดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้เราที่เป็นมั่นบวกอันในไทยไงเนี่ยบ่เหรอ
ครับที่แม่นล่ะคือ
เสียคิดเท่าไหร่ลายตัวเนี่ย
เปิดไว้18,500ครับเนี่ยครับราคาใกล้เคียงเนี่ยครับ
ลงทรงเนาะเสียเนาะ
ครับรวมทรง
ครับต่อรองได้ครับเด้อต้องมีกี่คนนี่นะ
ทำนี้ตีโคนบ่มีครับรับประกันครับ
ใส่ชุดที่2ตัวใดครับ
ครับแม่ลูกครับกินนมกันยุ่นครับ
ลูกนี่เป็นลูกสาวแล้วนี่แม่เสีย
นี่ลูกสาวครับเนี่ย
เอ๊ะแม่เขานี่ที่พานลูกตัวเดียวเนาะเสียคิด
แม่เขาก็สิได้ลูกพานลูกสองตัวนี่แหละครับ
โอ้ห่างดีอีหลานี่เนาะ
ครับ
ลูกนี่เป็นบ้านๆบ่ครับเนี่ยหรือจังได
ครับลูกกระทับบ้านๆนี่แหละครับ
เขาว่าเท่าไหร่เสียคิด
แม่นี่ผมเปิดไว้22ครับนี่ครับ
เอาสองตัวเลยครับเรื่องนี่135เพราะอะไรบอกความสูงแล้ววะ
ครับประมาณเนี่ยเกือบ140นี่แหละครับ
เรารับประกันทุกอย่างเลยครับเด้อเนี่ยตำตีโคนนะครับนี่คือชุดที่2ชุดที่3จะได้ครับ นี่เป็นเบิดแดงๆนะ นี่เบิดละ
คุณครับผลถึงรถผลมันถึงรถดอกกันนะครับ
มาเสียชิดขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรก็0935678198คือเก่าแหละครับ
พี่น้องโทรมาสอบถามแล้วเบิ่งนะครับเด้อต่อเราเพื่อจะได้ไปเลี้ยงเสียชิดเห็นหมันนะครับเด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณหลาย
ครับ
หลานน้อยตัวนี้ก็เข้าทางเราด้วยนะครับนะ
ห่างไว้ไว้ เขียงเนาะกาว่าได้เนาะแย่งทำได้เนาะ
เครื่องพาได้หลายจังเลยครับ พอพี่น้องกับเบิ่งงัวเลี้ยงงัวงามนะครับนะเดินทางมาจากเมืองพลขอนแก่น
ครับ
ของพ่อพลแม่ลำดวน
ครับ
ได้มามื้อนี้จากสาวครับคุณพ่อ
มาสามสาว
สามสาวเนี่ยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเขาเริ่มจากหนังไงตัวนี้พ่อหนังหัวโล้นนะ
ตัวนี้ไว้
คือคักขนาดนี้
28,500ครับส่วนไทยงามดีครับ
เขาต้องขึ้นหรือยังเนี่ยพ่อพล
มันเขามันทับได้เดือนแล้วครับ
อ๋อ
ทับวันที่6 กันยามื้อนี้กับวันที่6 ตุลาแล้ว
ผสมอะไรพ่อผสมไอ้
ผสมบัก
ผสมหลอดมั้งครับ
ครับครับ
อ๋อ
มีใบมีหลอด
ก็ต้องรอรุ่นนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ความสูงเราเท่าใดครับน่ะ
ประมาณสัก
สี่ได้อยู่พ่อสี่อะ
ครับครับถึงแค่ละร้อย
แต่ว่าสีดีถือว่าผ่านของเราได้ครับนะ เป็นมีซีรีส์น้ำเบอร์กำกับพร้อมด้วยในอีหลานนะครับนะ
เงาไทยงาม
พุ่มหางกระดิ่งเราอยู่เครื่องดำ28ติพ่อ
ครับ
ตัวที่สองคือลาตัวนี้ ลาน้อยตัวนี้เขาโพน้อยนึง ลาตัวนี้กติประมาณเท่าใดพ่อปีแล้วมันนะ
ได้ปีเลยครับวัน16ไม่ลาตัวนี้
16
ครับ
มันบ้านนะพ่อเนาะ
ครับ
ลาตัวที่สองคือตัวนี้เท่าใดพ่อ
5,500
15
ครับ
500ต่อได้เลยครับเด้อที่ได้ขอเบอร์คุณแม่แล้วก่อนมาเบอร์คุณแม่
0879543719
พ่อพ้นนี่จำอะไรได้เกี่ยว
พอพ้นแม่ดวนสนใจติดต่อได้เลย
เบอร์โทรนี่เราคือจำมาได้
โอ้ยมันเจ้าของเองแล้วก็จำเจ้าของมาได้
ลังเทียเราแต่ลังเทียเราหิวเข่าเราทันกินบ่เนาะเราว่าคนลังเทียกลางเรื่องใดผมหิวเข่า
โทรศัพท์เจ้าของก็มีมาจากเบอร์เจ้าของ
มันเป็นเรื่องปกติเราคุณแม่มันหลายตัวโพด งามของเราอยู่จังค่อยโทรหาเราได้ครับนะ
อะไรคุยได้
พระพี่น้องเบิงวัวเลี้ยงนะครับของห้อยเหลืองจากทางเมืองพลขอนแก่นอ่ะเสียสวัสดีครับผม
ครับ
ได้มาจะหลายตัวบ่ได้มื้อเนี่ย
มื้อนี้ได้มา3โคมครับ
เอาหลาน้อยตัวนี้ก็เกิดต้นนี่ไหม
แม่นครับว่าถ้าเกิดได้40มื้อนี่แหละครับ
โอ้เป็นไอ้ลูกสาวดีครับเนี่ย
เป็นลูกสาวครับ
ลูกขาสาวพ่อเขานี่ผู้ใดเนาะเนี่ยเสีย
บ้านๆล่ะครับเป็นเขา
แต่ว่าแดงก็เมียได้ละเนาะ
แม่นครับแดงก็เมียอยู่ครับ
พี่ใดแม่เขาที่ใส่ดีหรอกเด้อ
ใส่ดีครับต้องให้ครับผม
บ่ได้ห่วงลูกหรอกเนาะ
เลี้ยงง่ายกินเก่งครับ
ไอ้เราพานจากตัวแล้วเนี่ยพานลูกครับ
ประมาณ3ตัวเนี่ยแหละครับ
ร้อยเท่าไหร่ความสูงแล้วอะครับ
ประมาณ137ครับ
ได้ดอกเนาะ
เมียนครับ
คัน40ก็ดีบืนอาทิสูสีคูณวิทย์
เมียนครับ ครับ
ห้อยเหลียงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้บอกไว้ 21,000 ครับ
21,000ถ้ามีที่คนรับประกันเนาะ
รับประกันตำหนิตีโคนครับลูกเอาออกได้10 มือครับ สะดือหัวตะลนเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ
หลานน้อย
นิสัยดีครับเนี่ยบ่ให้บ่หยังครับ
บ่ให้เด้อเนาะขนาดคนมาอยู่ใกล้ลูกออกไม่ก็ได้ ราคานี่ราคาต่อรองได้ครับบ่ไก่เราส่งให้เด้อครับเด้อน่ะไปเสียชุดที่2แต่ใดไปเบิ่งกัน
เป็นแม่ลูกคือกันครับ
นี่บ่แดงๆน่ะ
แม่นครับ
ป้าโจ้ สีเขาไหม
อันนี้ก็เป็นงัวลูกแรกนะครับ
อ๋อลูกแรก
ลูกกินนมจักหน่อย
ได้ความยาวได้หลานเนาะเสียเนาะ ได้ยาวๆว่ามัน140ขึ้นผมว่า
นี่145ขึ้นอยู่ดอกครับสูงใหญ่เยอะ
แดงดีทั้งหลานเราก็ได้ ลูกนี่เป็นลูกสาวกันนะดิแม่
ลูกสาวเพิ่นมาลูกช็อกโกแลตนะครับ
สีไปก็แม่เนาะเสียเนาะ
ครับสีดี
สีเข้มกว่าแม่เลย ถ้ามีกี่คนเนี่ยล่ะ
รับประกันตำหนิครับรับประกันตำหนิ
เครื่องดำไปทั้งแม่ทั้งลูก ถ้าได้ห้อยเหลียงถ้าได้เปิดไว้ครับ
ตัวนี้บอกไว้ 30,000 บาทครับ
30,000 บาท ลูกสาวไงจบแล้ว แล้วตอนนี้ท้องคนนี้ผสมแล้วบ่ครับนะ
ตัวนี้บ่ทันผสมเลยครับแต่ว่าเป็นสัตว์แล้วครับเป็นมาเป็นสัตว์แล้วเอาไปผสมเลย
เพื่อพี่น้องได้ไปก็ยังค่อยหาพ่อเขาลุงให้เราเนาะ ใส่ชุดที่3จะได้ครับ
ชุดที่3เป็นแม่ลูกด้วยกันครับ
โอ้หลังหัวโล้นเนี่ย ลูกก็ลูกสาวด้วยเนี่ยเสีย
ลูกสาวเพื่อนครับ
เอาเนี่ยหนังอุ้ยยุลูกเราอ่ะ ลูกนี่บ้านๆเลยยี่ห้อน้อยเนาะ
บ้านๆคือกันครับผสมตัวแหละครับ
เป็นเม็ดลูกอ่อนก็อยากลงตัวเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
จากหัวโล้นลูกแรกเหรอวะเตี้ย
แม่นครับลูกแรกเลยครับ
ท่านได้ขึ้นหรือยังครับน่ะ
ยังครับ
อ๋อเท่าไหร่ห้อยเหลือง
ตัวนี้บอกไว้ 18,500 ครับ
ต่อได้เลยครับได้บอกไก่ส่งให้พร้อม
แม่นครับ
เบิร์ดแล้วบอกครับ
เบิดแล้วครับ
ขอเบอร์ครับผม
0857665054 ครับ
ห้อยเหลืองจากเมืองพลมันๆนะห้อยเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมมันๆพี่น้องยังค่อยโทรมาต่อรองเราได้ครับได้ไหนมักตัวใดมักชุดใดครับ เราได้มา3โคม พ่อห้อยขอเบอร์นะครับมา
0934363229
19 ซื่อๆบ่ครับ19ซื้อต่อเราเอาเด้อครับเด้อน่ะก็พี่น้องก็ได้เล่ไว้ในคอก พาพี่น้องก็เบิ่งเล่ เสียเมฆ เปิดเท่าไหร่อีหลาเนี่ย
27,500 เหรอ
โอ้นะครับ27,500ท่องแล้วปฏิครับ
ครับผมแฮปปี้ไว้
ครับแฮปปี้อ๋อเรามีเอกสารพร้อม ผมมาขอเบอร์ไว้ก่อนนะ
061
ครับ
487 5280
พี่น้องได้ไปเรื่องค่อยโทรหาเราได้ครับได้เนี่ยต่อเราครับราคานี้เราเปิดครับ โอ้เรามีเอกสารเลยครับเจ้าแฮปปี้นะครับ อ๋อ กำหนดคลอดพฤษภาแล้วนะครับปีหน้าเอาเสีย เอาพี่น้องค่อย โทรมาสอบถามแล้วเบิ่งด้วยครับเนี่ย หลายจะนะครับ ความสูงก็ที่130พอได้อยู่ เครื่องดำ
เขาเขียนใบทับเขาอยู่ฟาร์ม
สองตัวนี้ไม่เป็นน้องกับอ้ายกันบ่ครับนะ
ครับ เป็น
แต่ว่าอีหลาตัวเขานั่นพี่น้องของไทยบ้านเพิ่นเอาไปเลี้ยงแล้วเหลือแต่นางน้อยตัวนี้เนาะ นางน้อยตัวนี้จากเดือนแล้วนะครับเนี่ย
กว่าปีนะครับ
กว่าปีละ โล้นนี่แม่นที่โล้นธรรมชาติบ่นะ ว่าเท่าไหร่นะห้อยสง
17,500
ต่อเลยนะครับนะเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
สิงโตเบิกเบอร์
082ครับ
082
869
1อะไรนะเอาไหมครับ
082ครับ
082
869
869
5787ครับ
พี่น้องไปโทรมาถามระเบิงได้ครับนั่นน่ะต่อเราต่อได้แน่อยู่เนาะ
ครับได้จังน้อยนี่นะ
คันบ่ไก่แล้วก็ส่งให้ เอามันมานะครับ แต่อีหลายเนี่ยนั่นไปแล้วครับนะ พี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้ว
ได้เข้าไปด้วยในค่าตัวกับค่าน้ำมัน50 บาท เดี๋ยวจะเพิ่งว่า เดี๋ยวเรา76ด้วย
ตัวนี้เพิ่นเอาไปเลี้ยงแล้วครับ
เอา50 บาทได้
23ได้กัน21มั้งครับ
มันมีหลายตัวนะ ปากประทัด อย่าไปจอยกัน
พอดีมาเจอของหัวของอบตหลาน้อยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นสาว จากปีแล้วครับเอ้ยจากปีแล้ว
สิบสองปีเลย
ท่านนี่ขึ้นหรือยังไงห้อยว่า
ขึ้นแล้วเดี๋ยวนึง
แต่ว่ายัง
เพิ่นมาเพราะว่าเป็นหัวไทยบ้านเลย
ยังไม่ได้ผสม
แม่นแต่บ่ผสม
เป็นบ้านๆนะห้อยเนาะเป็นบ้านๆก็ตี130กว่าอยู่ดอกเนาะความสูงแล้วอะ หักไปเฮ็ดเขาแล้วนะแล้วว่าเท่าไหร่ครับ
ราคา 18,500จ้ะ
ต่อเลย
ต่อเลย
มาขอเบอร์ไว้ก่อนครับห้อยมา
092 939 5341
ต่อได้บ่ครับราคาเนี่ย
ต่อได้จ้ะ
ครับตอนนี้กี่คนบ่มีดอกเนาะห้อยเนาะ
บ่มีจ้ะบ่มี
พี่น้องไปโทรถามแล้วเบิ่งเลยครับ เป็นงดสาว เครื่องดำ พุ่มหางก็ดีอยู่ดอกครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ บรรยากาศซื้อขายมื้อนี้คึกคักนะครับพี่น้องบรรดาพี่น้องไทยบ้านถือว่าเข้าหลายครับมื้อนี้ ตลาดนี้หลักๆได้เป็นงัวเลี้ยงนะครับเพื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายหรือว่าอยากหางัวหาควายไปเลี้ยงก็ มาเบิ่งได้ครับเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์เปิดซื้อขายแต่เช้า ประมาณบ่เกิน9 โมง 10 โมงก็ไว้เด้อครับ แล้วก็อีกตลาดนึงก็ได้อยู่ห่างกันไปนี่ประมาณบ่ถึงกิโลครับอันนั้นของกำนันแสงทองนะครับ ส่วนราคานี่ก็ กับสัปดาห์ที่แล้วก็ยังปกติอยู่ครับ ยังบ่ขึ้น เกินไปแล้วก็ยังบ่ลงเกินไปเพื่อท่านผู้ชมอยากรู้ราคาก็ค่อยติดตามสัปดาห์ต่อสัปดาห์ด้วยครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ด้วยครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ